Hello YouTube สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูนี่ครับผม สนามบินวัดไตอีกแล้วครับท่านแต่ว่าจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่า ตึกที่อ่า ไปต่างประเทศนะครับผมเออคราวก่อนผมถ่ายนะครับผมอาคารผู้โดยสารภายในนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ แต่ผมจะไปถ่ายที่อาคารผู้โดยสารภายนอกครับก็คือ อ่าไปต่างประเทศแหละพูดง่ายๆเนาะ แต่ คลิปก่อนมันเป็น อ่า บินภายในประเทศเขานะครับผมภายในประเทศลาวนะครับผมมันมันจะมีสองตึกติดกันนะครับผมเนาะโอเคครับ แล้ว YouTube สวัสดีครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับ อาคารภายในของ ลาวนะครับสนามบินวัดไตนะครับผม ไม่ใช่อาคารภายในอาคารภายนอกเออพูดผิดอีกแล้วผมเนี่ย นู่นครับนู่นครับนู่นนะครับ นะไปกันเลย นะครับ ซึ่งนู่นครับ อาอาคารภายในนะครับผม หรือ external นะครับผม นะ สนามบินวัดไตครับ เอ้ยไม่ใช่อาคารภายใน <laughs> เออนู่นอาคารภายนอกครับโอ้ยพูดผิดขอโทษทีครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันครับ นะ โอเคครับ โอเคครับนี่ก็คือ อ่า ผู้โดยสารขาออกนะครับผม ขาออกขาเข้าขาออกก็คือออกไปต่างประเทศนั่นแหละเนาะ เวลาเราจะคนลาวเขาจะไปต่างประเทศเขาจะเข้ามาช่องนี้นะครับผมเข้าประตูนี้เนาะ เออประตูนี้วิ่งมาเนี่ยแหละ <laughs> มาจากไหนเนี่ยเนาะแล้วตรงนั้นก็ อ่าผู้คือผู้โดยสารขาเข้านะครับก็คือกลับจากต่างประเทศนั่นเองเนาะโอเคครับ ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในกันนะมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะข้างในเนาะนี่ครับผมเนาะ นี่ก็คือผู้โดยสารขา ขาออกนะครับที่เวลาจะออกไปต่างประเทศนะ ก็จะมาเช็คอินอะไรที่นี่เนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ว้าว อะไรเนี่ยภาพอะไรสวยจัง หงหรือเปล่าภาพ ไม่ใช่ภาพนะมันเป็นงานแกะสลักไม้เนาะ แกะสลักไม้แล้วก็มาติดนะสวยจังเลยทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ นะ สวยนะแต่ก่อนผมไม่เห็นนะนี่นะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เขาเพิ่งเอามาใส่มั้งเนาะ นี่ครับก็จะเป็นสองชั้นนะครับเดินเดินไปเนาะ ก็นะครับ อย่างคนดูนะดูดูดูไป เนี่ยครับประมาณนี้นะ นะครับ ก็จะมีสองชั้นนะ ตรงหน้านะก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะครับทุกคนเนาะ ขึ้นไปชั้นสองเนาะ ขึ้นไปชั้นสอง เนาะ เวลา จะ ออกไป ต่างประเทศนะครับผม ขึ้นเครื่องบินไปออกต่างประเทศเนาะ ก็จะขึ้นไปบนชั้นสองนั้นครับผม หลังจากที่เช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ สนามบินวัดไตนะครับผม ตึกอาคาร อ่า อาคาร ต่างประเทศนะ พูดง่ายๆเนาะ ที่ถ้าใคร อ่า คนลาวจะไปต่างประเทศหรือ จะออกไปต่างประเทศก็ต้องมาตึกนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตึกที่ติดกันกับ อาคารผู้โดยสารภายในนะครับผม ซึ่งผมทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม นี่ครับ จะมีบันไดเลื่อนนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับ มีบันไดเลื่อนขึ้นไปด้วยนะ ขึ้นไปชั้นสองนะ มีลิฟต์ด้วยนะ เออ มีบันไดด้วย ใครอยากเดินบันไดก็บันได เดินบันไดเอา ใครอยากขี่ลิฟต์ก็ขี่ลิฟต์แล้วแต่เนาะ สำหรับคนพิการเนาะ แล้วแต่เนาะ นะครับ ลิฟต์เห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นไปนะเนาะ นะครับ เขาบอกเป็นชั้นสองนี่ก็ตรงที่ นั่งรอนะครับ สำหรับผู้โดยสารนะ นี่ครับทุกคน ผมจะถ่ายไปรอบๆให้ดูเนาะ
อาคารผู้โดยสารของสายการบินไฮนาน
ครับ
ที่เดินทางไปยังฮ่องกงโดยเที่ยวบินเอสยูสี่หกสอง
ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะกว้างใหญ่กว่า
ได้
โอ้ ภาพสวยนะนี่ภาพสวย เก็บภาพตรงนี้ให้ดู นี่ก็เป็นงานแกะสลักเนาะ เขาติดบน ฝาผนังเนาะ แต่ก่อนผมไม่เห็นนะ เออ ผมไม่เห็น เขาเพิ่งเอามาใส่ก็ไม่รู้เนาะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาทำการ อ่า ซ่อมแซมหรืออะไร ผมก็ไม่รู้เนาะ หรือทำการปรับปรุงหรืออะไรนี่แหละ เออ เพิ่งจะเสร็จเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นเหมือนทุกคนนะเนี่ย เออ ตึก อาคารผู้ โดยสารภายนอกนะครับผม ก็คือตึกออกไปต่างประเทศนั่นเองเนาะ เออ ซึ่งผม รับปากไว้ว่าจะถ่ายตึกอาคารภายนอกให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะ คลิปคราวก่อนผมถ่ายเป็น อาคารภายในหรือ เข้าออกภายในประเทศเขาเองนะครับ ผมบินภายในประเทศเขาเราพูดง่ายๆเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับทุกคน